เหลืออีกหนึ่งแมตช์นะครับพี่ภาค ฮะ บีมีแค่ 3 แต้มวันนี้
VISG นี่น่าจะการันตีถ้วยก่อนนะฮะใช่ไหม น่าจะการันตีถ้วยก่อนนะฮะ
<laughs>
โดน เรื่อง
แต่ต้องลุ้นแมตช์นี้ให้เอแพ้ก่อนนะพี่
ยัดเข้าไปลูกนี้ตะข่าย เอาหน้าต่างฮะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อะไรวะ อะไร
ยิงลูกนี้เอ้าแล้วเข้าเลยฮะโอ้โห
ว้าวว้าว สามเหลี่ยม
เผลอไม่ได้ฮะยิงลูกนี้ไม่ไหวไม่คิดว่าจะยิงนะ อันนี้เข้าไปฮะเดี๋ยวจะสวนกลับเอาแหวกขึ้นมาตรงนี้พี่เจจับบอลไม่ได้ออกส้นตรงนี้ยังติดอยู่พี่เจขวางไว้ก่อน ข้างในมีบล็อกอยู่ ดูก็รออยู่แล้ว ออกมาแบบนี้รออยู่แล้ว สวนกลับ จังหวะนี้ยังไม่แพ้ฮะบังไว้อยู่บังไว้ก่อนพี่บังไว้ก่อนโอเคดักกลับหลังมาใหม่ มาที่พี่โบ๊ทแล้วจริงจังหวะนี้เอาเข้า
เฮ้ยเฮ้ยว้าว
โอ้ย ไม่ใช่ ลากแขนขึ้นไปก่อนแล้วฝากข้างในระวังกันด้วย ยังเก็บไว้ได้อยู่ฮะ เอาแล้วพี่เจนจะสวนกลับ3-1ตรงนั้นพี่เติ้งแล้วพี่โบ๊ทตั้งขารอยิงไม่เข้าฮะ
พี่บอก
จะซ้ำลูกนี้ก็กลางมีหนึ่งคนพี่เจนแล้วมันยัง บอลขึ้นไม่ไปเลยข้างในมีพี่เจน กลับหลังมาก่อนนะ แล้วให้พี่เจนเทิร์นได้แล้วยิงได้ไหมยิงตรงตัวแล้วซ้ำลูกนี้เรียบร้อย เอาจนได้ฮะโอ้ย เขี่ยกันตั้งนานนะจนถึงแมตช์สุดท้ายหรือเปล่าใช่ไหม
เหลือไหม
กว่าจะยิงได้ แล้วปาควบขึ้นไปพี่เรื่องตรงนั้นมีสองคนไม่ไหวพี่นนท์พาควบขึ้นมาขวาสุดมีซ้ายสุดมีเลือกขวาแล้ว ยิงจิ้มที่จ้าไม่ตรงกรอบ ลูกนี้ดักไว้แล้ว ยังได้อยู่ฮะจะมาสวนกลับไปตรงๆพี่ตรงๆ 3-1 แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้
โอ้โหโชคดีฮะเมื่อกี้ถ่ายทันนะถ้าถ่ายไม่ทันเรื่องเลยนะ
โอ้ถ่ายทันด้วย แต่ถ่ายเฉียงๆหน่อย
อาจจะ แล้วพี่เจนยังอยู่ พาขึ้นมาพาขึ้นมาแล้วลึกมาถึงพี่เรืองหมุนได้แล้วยิงติดบล็อก ได้พี่เติ้งโจงเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่บอลได้บอลยังมาเปลี่ยนมาก่อน เอาแล้วไปลูกนี้ เปลี่ยนที่เอา
ไม่ใช่
บอลผ่านหน้าเลยไม่เอาแล้วตอนนี้ มีวันไหนให้พี่เจนอีกทีนึง พี่เติ้ง จับบอลได้แล้วมองยิง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันแล้ว
ประภากรกันโมเป็นเพื่อนผมครับ
สวยทุกลูกครับวันนี้
ใส่ก้อยเฉย